ในทุกประเทศทั่วโลกย่อมมีอาชีพที่หลากหลายและแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คน เวียดนามเองก็มีอาชีพที่ไม่เหมือนใครและบางอาชีพก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องประหลาดใจจนในบางครั้งก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ามันมีอาชีพแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาชีพแปลกๆในเวียดนามที่อาจจะทำให้คุณนะครับได้เห็นมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงานในประเทศนี้ โดยอาชีพในประเทศเวียดนามมันจะแปลกและน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะครับ นักทดสอบน้ำดื่ม หนึ่งในอาชีพที่แปลกและน่าสนใจในเวียดนามนั่นก็คือนักทดสอบน้ำดื่ม ซึ่งก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบคุณภาพของน้ำดื่มบรรจุขวด ก่อนที่พวกเขาจะนำส่งไปยังตลาดหรือผู้บริโภค นักทดสอบน้ำดื่มนี้นะครับมีหน้าที่ตรวจสอบในหลายๆด้านของน้ำดื่ม ซึ่งก็รวมถึงรสชาติ กลิ่น ความสะอาด และความปลอดภัยการตรวจสอบคุณภาพของน้ำดื่มเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะน้ำที่มีรสชาติหรือกลิ่นผิดปกติ อาจจะทำให้ผู้บริโภครู้สึกไม่พอใจ หรือในบางกรณีอาจจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ ดังนั้นการทดสอบน้ำดื่มในระดับนี้จึงไม่ใช่แค่การตรวจสอบว่าไม่มีสิ่งสกปรกเจือปนเท่านั้น แต่ยังต้องมองหาความแตกต่างในรสชาติและกลิ่นเพื่อให้แน่ใจว่ามีมาตรฐานที่เหมาะสมนักทดสอบน้ำดื่มเนี่ยจะต้องดื่มน้ำจากหลายแหล่งที่แตกต่างกันตั้งแต่น้ำแร่ธรรมชาติไปจนถึงน้ำที่ผ่านกระบวนการกรองหรือล้างต่างๆ และจะต้องมีความละเอียดในการแยกแยะคุณภาพของน้ำในแต่ละขวดด้วย พวกเขานะครับจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่ารสชาติของน้ำมีความสดใหม่หรือมีรสชาติที่แปลกๆที่อาจจะก่อให้เกิดการเก็บรักษาหรือกระบวนการผลิตที่ผิดพลาดได้นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงกลิ่นที่อาจจะเกิดจากวัสดุที่ใช้ในการบรรจุขวดน้ำ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อรสชาติของน้ำได้ อาชีพนี้นะครับไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ก็เป็นอาชีพที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมน้ำดื่ม เพราะการตรวจสอบที่แม่นยำจะช่วยป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับน้ำที่มีปัญหาเรื่องรสชาติหรือว่าความสะอาดการทำงานของนักทดสอบน้ำดื่มจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้น้ำดื่มในตลาดมีคุณภาพสูงสุดและเหมาะสมกับมาตรฐานสุขอนามัย นักปรุงน้ำผลไม้สดจากแมลง ในบางพื้นที่ของเวียดนามมีอาชีพที่แปลกและน่าสนใจ นั่นก็คือนักปรุงน้ำผลไม้สดจากแมลง อาชีพนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการใช้น้ำจากแมลงต่างๆ อย่างเช่นแมลงหางขาว แมลงสาบ หรือแมลงชนิดอื่นๆ มาผสมกับน้ำผลไม้ธรรมชาติ เพื่อสร้างเครื่องดื่มที่มีคุณประโยชน์ทางยา ซึ่งก็มีความเชื่อว่าเครื่องดื่มเหล่านี้สามารถรักษาโรคบางประเภทได้ โดยหน้าที่ของนักปรุงน้ำผลไม้สดจากแมลงนั้นนะครับ ก็จะต้องออกไปเก็บแมลงที่มีคุณสมบัติเฉพาะเพื่อทำเครื่องดื่ม จากนั้นก็เอาแมลงมาผสมกับน้ำผลไม้และเครื่องปรุงต่างๆ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เอาเครื่องดื่มไปวางขายในตลาดหรือร้านค้าในพื้นที่ที่นิยมกิน โดยน้ำจากแมลงบางชนิดนี้นะครับ ก็มีความเชื่อว่าจะช่วยรักษาโรคหรือเสริมสร้างพลังชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด เครื่องดื่มจากแมลงนี้นะครับ ก็อาจจะสร้างรายได้ที่สูงในพื้นที่ที่มีความนิยมในผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ โดยสามารถตั้งราคาได้ตามความหายากของแมลงหรือส่วนผสมที่นำมาใช้ นักทำเสื้อผ้าจากด้วง ในเวียดนามมีอาชีพที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือการทำเสื้อผ้าจากด้วง โดยเฉพาะด้วงที่มีขนาดใหญ่และมีลักษณะพิเศษที่สวยงาม ผู้ที่ทำอาชีพนี้จะต้องใช้ด้วงตัวที่ตายแล้วนะครับ นำมาประดิษฐ์เป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆ โดยมีการตัดและจัดแต่งให้สวยงาม ซึ่งหน้าที่ของนักทำเสื้อผ้าจากด้วงนี้นะครับ ก็จะต้องเลือกด้วงที่มีลักษณะสวยงามและแข็งแรง จากนั้นก็ตัดแต่งด้วงให้เป็นส่วนประกอบต่างๆของเสื้อผ้าและรังสรรค์เสื้อผ้ากับเครื่องประดับต่างๆออกมาจากด้วงที่ตกแต่งเสร็จแล้ว เมื่อทำเครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้าสวยๆจากด้วงเสร็จแล้วนะครับ พวกเขาก็จะเอาไปขายให้กับลูกค้าที่ต้องการความแปลกใหม่ ซึ่งเสื้อผ้าจากด้วงเนี่ยจะมีเอกลักษณ์และมีความสามารถที่ไม่เหมือนใคร เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โดยรายได้จากอาชีพนี้นะครับ ก็สามารถตั้งราคาผลิตภัณฑ์ได้ตามความหายากและความสวยงามของด้วงที่ใช้เลยการทำเสื้อผ้าจากด้วงเนี่ยอาจจะขายได้ในราคาที่สูงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะและเครื่องประดับที่ไม่เหมือนใคร นักทดสอบอาหารสัตว์ ในบางเมืองของเวียดนามมีอาชีพที่ค่อนข้างแปลกอย่างนักทดสอบอาหารสัตว์ โดยหน้าที่ของพวกเขาก็คือการชิมอาหารที่ถูกผลิตขึ้นสำหรับสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์อย่างเช่นสุนัขหรือว่าแมว เพื่อที่จะประเมินรสชาติและคุณภาพก่อนที่จะออกจำหน่ายในตลาดเนื่องจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าชอบหรือไม่ชอบอาหาร ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นจะต้องมีผู้ทดลองและผู้ทดสอบเพื่อให้แน่ใจว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพมากพอ โดยหน้าที่ของนักทดสอบอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จำเป็นจะต้องชิมอาหารสุนัขหรือว่าอาหารแมว และประเมินรสชาติกับเนื้อสัมผัส ทดสอบกลิ่นและคุณภาพของอาหาร จากนั้นก็ให้คะแนนและเขียนรีวิวสำหรับการปรับปรุงสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงโดยเหตุผลที่ต้องมีอาชีพนี้นะครับ ก็เนื่องมาจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่สามารถให้ feedback ได้โดยละเอียด ดังนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องมีนักทดสอบอาหารเพื่อตรวจสอบรสชาติและคุณภาพของอาหารอย่างแม่นยำ โดยรายได้ของนักทดสอบอาหารสัตว์ในเวียดนามเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และบริษัทที่ว่าจ้าง นักดำน้ำเก็บทรัพย์สมบัติใต้น้ำ ในเวียดนามเนี่ยมีประวัติศาสตร์ทางทะเลที่ยาวนานและเต็มไปด้วยซากเรืออับปาง ซึ่งก็เป็นแหล่งที่นักดำน้ำเก็บทรัพย์สมบัติใต้น้ำจะไปค้นหาสมบัติโบราณ อย่างเช่นเหรียญทอง อัญมณี และเครื่องปั้นดินเผาที่จมอยู่ใต้น้ำ นักดำน้ำเหล่านี้เนี่ยใช้ทักษะเฉพาะในการค้นหาสิ่งของล้ำค่าในทะเลและแม่น้ำที่ถูกทิ้งร้างมาหลายร้อยปีซึ่งหน้าที่ของนักดำน้ำเก็บสมบัติเหล่านี้นะครับ ก็จะต้องดำน้ำลงไปใต้ทะเลลึกหรือในแม่น้ำเพื่อสำรวจซากเรืออับปาง จากนั้นก็จะใช้เครื่องมือพิเศษอย่างเช่นเครื่องตรวจจับโลหะเพื่อค้นหาสมบัติ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็จะนำเอาสมบัติเนี่ยขึ้นมาจากน้ำอย่างระมัดระวัง และส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยความเสี่ยงและรายได้จากการดำน้ำลึกก็มีความเสี่ยงสูง และอาจจะเกิดอันตรายจากกระแสน้ำที่แรงหรือขาดออกซิเจนได้ ส่วนรายได้จากการค้นพบสมบัตินะครับ ก็สามารถสูงถึงหลายหมื่นดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับความสามารถและความหายากของวัตถุที่พบเจอ นักแสดงร้องไห้ในงานศพ ในเวียดนามมีอาชีพที่ฟังดูแปลกแต่มีอยู่จริง นั่นก็คือนักแสดงร้องไห้ในงานศพ หรือผู้ที่ได้รับค่าจ้างให้ไปร้องไห้ในงานศพเพื่อแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิต การร้องไห้ในงานศพเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญในบางพื้นที่ของเวียดนาม โดยเชื่อว่าผู้ที่ร้องไห้ในงานศพนั้นจะช่วยเพิ่มความให้เกียรติและความรักแก่ผู้ที่จากไป นักแสดงเหล่านี้เนี่ยจะทำการแสดงออกถึงความเศร้าโศก และทำให้บรรยากาศของงานศพเต็มไปด้วยความเคารพและความโศกเศร้า โดยหน้าที่ของนักแสดงร้องไห้ในงานศพนี้นะครับ ก็จะแสดงความโศกเศร้าและการร้องไห้ที่สมจริงในพิธีศพ นอกจากนี้พวกเขายังต้องกล่าวคำไว้อาลัยและเล่าความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตด้วย และยังช่วยสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเคารพในการจากไปของผู้เสียชีวิตอย่างสมเหตุสมผล โดยเหตุผลที่ต้องมีอาชีพนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นการแสดงความเคารพและการให้เกียรติแก่ผู้ที่จากไป ช่วยให้บรรยากาศในงานศพเนี่ยดูขลังและสมเกียรติมากยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังสะท้อนความเชื่อที่ว่าความเศร้าเนี่ยจะช่วยส่งผู้ล่วงลับไปสู่ภพภูมิที่ดี ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ารายได้ของนักแสดงร้องไห้ในงานศพนี้เนี่ยก็ได้รับค่าจ้างจากการทำหน้าที่ในพิธีศพ ซึ่งรายได้นั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับขนาดและความสำคัญของงาน โดยจะสามารถทำรายได้เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้ง ขึ้นอยู่กับสถานที่และความต้องการของผู้จัดงาน นักทดสอบรสชาติอาหารแปลก ในเวียดนามเนี่ยมีอาหารแปลกๆที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่เคยลิ้มลองมาก่อน อาชีพนักทดลองอาหารแปลกนั้นนะครับ จึงเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมในบางกลุ่มของชุมชน โดยนักทดสอบอาหารนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ชิมอาหารที่มีความแปลกใหม่หรืออาหารที่ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบการลองชิมอาหารรสชาติของสัตว์ที่ไม่เคยมีคนกินหรือแมลงบางชนิดที่เป็นส่วนประกอบของอาหารในบางพื้นที่โดยอาหารเหล่านี้นั้นนะครับก็อาจจะมีคุณสมบัติที่แปลกใหม่หรือเป็นที่นิยมในเฉพาะกลุ่มโดยหน้าที่ของนักทดสอบรสชาติอาหารนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องชิมอาหารที่มีส่วนผสมแปลกใหม่อย่างเช่นแมลงอาหารจากสัตว์ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักประเมินรสชาติกลิ่นและเนื้อสัมผัสของอาหารแปลกเหล่านั้นนอกจากนี้พวกเขายังต้องรีวิวหรือให้คำแนะนำในการพัฒนาอาหารเพื่อให้สามารถรับประทานได้ซึ่งเหตุผลที่ต้องมีอาชีพนี้ในประเทศเวียดนามนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าอาหารแปลกใหม่เนี่ยสามารถเป็นที่นิยมในกลุ่มคนที่รักการผจญภัยในรสชาติได้นอกจากนี้ยังช่วยให้บริษัทอาหารนั้นพัฒนาเมนูใหม่ๆขึ้นมาได้ดียิ่งขึ้นหรือช่วยสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดอาหารได้โดยการทำงานในอาชีพนี้นั้นก็ได้รับค่าจ้างตามความยากง่ายของการทดสอบอาหารโดยสามารถรับรายได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อการทดสอบขึ้นอยู่กับประเภทของอาหารและแบรนด์ที่ว่าจ้าง นักทำหมอนจากขนสัตว์ การทำหมอนจากขนสัตว์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพแปลกในประเทศเวียดนามที่นิยมในบางกลุ่มโดยเฉพาะหมอนขนสัตว์ที่จะทำจากขนของสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นสุนัขหรือว่าแมวโดยการรวบรวมขนสัตว์ที่ถูกตัดออกมาแล้วและนำมาเป็นหมอนที่มีความนุ่มสามารถใช้งานได้จริงโดยหน้าที่ของนักทำหมอนขนสัตว์นี้นะครับก็จำเป็นจะต้องไปรวบรวมขนสัตว์ที่ได้รับการตัดออกจากสัตว์เลี้ยงต่างๆนำมาทำความสะอาดและเตรียมขนสัตว์ให้พร้อมสำหรับการใช้งานจากนั้นก็นำมาทำหมอนจากขนสัตว์และตกแต่งให้มีความสวยงามเมื่อทำเสร็จแล้วพวกเขาก็จะส่งหมอนขนสัตว์นี้นะครับไปขายให้กับผู้ที่ชื่นชอบในสินค้าที่ทำมือและมีความแปลกใหม่ซึ่งเหตุผลที่มีอาชีพนี้เกิดขึ้นในประเทศเวียดนามนั่นก็เป็นเพราะว่าหมอนขนสัตว์นี้นะครับถือว่าเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์และได้รับความนิยมในบางกลุ่มนอกจากนี้การใช้ขนสัตว์นั้นนะครับก็มาทำให้เกิดประโยชน์สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ทำได้ดียิ่งขึ้นโดยรายได้ของนักทำหมอนขนสัตว์นี้นะครับก็สามารถตั้งราคาหมอนขนสัตว์ได้ตามคุณภาพและความสวยงามโดยจะสามารถตั้งขายในราคาตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับขนาดและความยากของขนสัตว์ นักดัดผมจากมนุษย์ ในประเทศเวียดนามมีอาชีพที่แปลกแต่มีอยู่จริงนั่นก็คือนักดัดผมจากมนุษย์ซึ่งไม่ใช่การตัดหรือว่าทำผมปกติแต่เป็นการสร้างงานศิลปะจากเส้นผมของมนุษย์นักดัดผมประเภทนี้นะครับจะใช้เส้นผมของมนุษย์ที่ผ่านกระบวนการรวบรวมจากแหล่งต่างๆมาทำเป็นเครื่องประดับหรือส่วนประกอบของงานศิลปะบางประเภทอย่างเช่นการทำผมเป็นพรมหรือเป็นชิ้นงานที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาหน้าที่ของนักดัดผมจากผมมนุษย์นี้นะครับก็จำเป็นจะต้องรวบรวมเส้นผมจากแหล่งต่างๆอย่างเช่นร้านเสริมสวยหรือบริจาคจากคนทั่วไป จากนั้นก็เอามาดัดแปลงเส้นผมให้เป็นเครื่องประดับหรือว่าผลงานศิลปะ และนำส่งขายผลงานให้กับผู้ที่สนใจหรือใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา โดยเหตุผลที่ประเทศเวียดนามมีอาชีพนี้นะครับ ก็เป็นเพราะว่าผมของมนุษย์เนี่ยมีคุณค่าทางศิลปะในบางวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างผลงานนะครับที่มีเอกลักษณ์และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในหลายด้าน ซึ่งคนที่ทำอาชีพนี้นะครับก็สามารถรับรายได้จากการทำในอาชีพนี้ ซึ่งก็อาจจะมีรายได้ที่สูงในบางครั้งขึ้นอยู่กับความยากของการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากผมของมนุษย์ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพแปลกๆในประเทศเวียดนามที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ในประเทศเวียดนามเนี่ยมีอาชีพแปลกๆที่สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และวัฒนธรรมที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงร้องไห้ในงานศพหรือนักทดสอบรสชาติอาหารแปลกที่ไม่เพียงแต่แปลกใหม่เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในสังคมและการสร้างรายได้ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ